ไข่
อืม
น้ำนัวไข่ข้างคน
อืม
ลื
ลืมใส่ร้อนลืมใส่ร้อน
มร้อน
จะลืมไม่ได้กินเลย
กินจนจิบว่าแล้วลืมใส่ร้อน
เอามือให้กูกูจะมาต้ม
เอามาใส่
จนเต็ม
เออเก็บหู เขาทานใส่ได้ไหมกูบุคู่
อืม
ใส่แล้วมันยังพันได้ติด
ใส่แล้ว
หมูนุ่มๆหมูสามชั้นมักนุ่มๆเลยทุกคน
แซ่บๆนะคะนะสามคนนะจ้าเลิศเลิศปังๆยั่วๆจ้า
จุกแซ่บ ผัก น้ำข้นๆใส่ไข่
อือหือเลิศเลิศปังปังปรีเย่
ปังปุริเยแห้งเนาะ
ไปหาอยู่เฮือนกูเพื่อนน้ำมาเลย
นี่ทุกคนเฮ็ดกับผัก
อิ่มไหมนะสูเอาร้อนลงไหม
พอเอามาลงเอาตัวไว้เอาหมวกไว้
อืม นี
นั่ง่เบิ่งมันอีกเลย
แจ่ว
สายใดเลย กูไม่อยาก
ทักทายสบายดีทุกคน วันนี้อากาศหนาวน้องสมายกับหมู่พากันกินดาด ฮอตยามหนาวแล้วอากาศหนาวแล้วทุกคนให้อย่างอยู่ น้องสมายกับหมู่พากันกินซินดาดมื้อนี้ฮอตยามหนาวแล้ว
เจอกินกินข้าวเพียงนึงไป
ขึ้น <laughs> กินข้าวเดือนนึงแล้ว
เพราะสิ่ง
กินซินดาดอีก
สิ่งหัวแพ้ว่า
<laughs> อากาศหนาวทุกคนเลยอากาศหนาวแล้วขึ้นอยากซินดาดดังไฟกินเนาะ ปกติก็กินหม้อสุกี้มื้อนี้ดังไฟกินทุกคนเลยคืออยากมาเด้อมากินน้ำกันทุกคน น้องสมายกับหมู่สามคนคือเก้ามื้อนี้ พากันกินซินดาด สิได้ลงมือกินเลยได้ทุกคนเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน
อืม
อากาศหนาวอากาศได้อยู่มื้อนี้ค่ะ
เออ เป็นมือ
อืม
เป๊ะนะ
ที่จริงมันต้องเอาห้าพันเลยนะมึง
อืม
เอาไปต่างก็เห็นในกูวานนี้
เจ้ากับที่ผ่าน
มันโอกมันเห็นกูแบบนั้นไปจมขันเมียมันเห็นไหม
ออกมา
ไม่แมวพอ
ลองจุเขาบอกเอาน้ำหมูมักใส่จุ น้ำหมูนะมันนัวนะ
เปล่า
เอาเดี๋ยวเบิร์ด
บัวข้าวฮอปปิ้งก็ยังบัวข้าว
เอาไป
ต้องเอาใส่ก่อน ระหว่างกับเค็มมาเอาไว้จืดน้ำหลายเทื่อก่อน
เค็ม
มันชิมหรอ
ไม่ได้บอก
หนาว อากาศน่าสู่ทางกูแบบมันฮ้อนละ ลมมาทางกู
บ่หนาวเลย
อืมบนหนาวกัน เนาะสู่ปีใหม่นั่งกินตรงนี้เนาะ เห็นไอ้ยามันขายมันเมโล
อืม
แม่
กูอยากมาปิ้งกิน
อืม แล้วมาเพื่อนคือปีใหม่
น้ำแห้งไว้เนอะ
เหมือนไฟได้กลัวนะที่ใส่มันอ่อน
แล้วไฟสีออก
หมูนี่ใครกับหมูแบบ ที่เราซื้อเป็นถาดบัว
คือเดี๋ยวมั้ง
รสชาติมัน
ตัวน้ำสีแข็งกว่าเนอะเวลาไปทอดที่
แล้วก็สีบางกว่าเนาะ
อันนี้มันสีแข็งกว่าเนอะ
หมูน่าอยากบางอันนี้หนาอยู่
หมูจะอยากบางหมูมากอันตัวนะฮะหมูเป็นสามชั้นฮะ
หมูเออเออ หมูสามชั้นเราซื้อเป็นถาดนะ
เออ เออบอกว่ามึงเคยซื้อกินละมันเหรอ
เออตอนนั้นยังไม่เคยซื้อแบบเรากูไปซื้อเทื่อแล้วมักแนะนำกูก็ตัวนี้ตัวนี้หันนะ
อืม
กูอยากลอง อืมกรอบบูซุ
อย่ามันโดนหูดับเลยอะ
อืม <laughs> หมดแล้ว เฮ็ดเข็มทุกคน
รักษาไปใส่ก็
มือบาง
มากับต้อย
เอาบักต้อยมานำบอก
อืม
แล้วไม่ได้เขามา
ไม่หรอ
เขาไปลิ้นเหรอ
มืออืม
เออหมูไปกินเบียร์เลยนะ
เขาไปซื้ออะไรนะสู
อืมจุ่มมันนี่
อืม
เบิ่งได้ไฟมันออกนะพอกู อีบอันนั้นใส่ไปเศร้าใส่
ไม่ลอง แล้วซื้อน่ะ
อะไรนะ
น้ำแข็งเพื่อกันเอาไว้ได้
ไปเลย อ่ะ
เออน้ำแข็งอ่ะ
อืมบ่เอาก็ได้
กูอยากกัน <laughs> กูก็บอกไปแล้ว
อะไร
สัญญาเหรอ พอเดี๋ยวไม่ต้องเอาก็ได้
ใส่เลย อันเดียว
แบบนี้ยางให้ผมเลย คุณยางผมนะ เอ็นนี่
ยาหูอินนี่เหรอ
เออ ฟ้าเข้าไปในห้อง
มา
หายเฮ็ดกิน กินข้าวได้
ตึงอยู่นะกูแก
กูโดนนะ
แล้วแต่กินแล้ว
เดี๋ยวไปกินอยู่ฮานเนาะ กินหลายๆอย่างเลยอยากกินกุ้ง อยากกินกุ้งสดเลยนี่ค่ะ
บอกอีในดวงมามือ วางกี่โมงมือ
เอาเรื่องหน่อย
แบบ
เอาเยอะนะ
อยากกินกุ้งสดแบบเฮ็ดมันตำมันยำแบบ
เพียกระปูเขานั่นนะ
เอานี่ให้มา
ตำแจ่วนะ
เพียเอาปูนั่นนะ
กูมา
ปูม้าที่เขานั่นนะ <laughs> ก็เลยสิบิตำนะ
อืม
ชิมรีนะซิฮะ
มันบ่มีหยังอะนะฮะ
เพลงทะเลนะคะเว้ย
เออมันกินได้แต่ว่าเฮาออกเฮาออกแล้วกินได้อันนั้นบ่ได้เป็นหยังมัน
เขากินได้เขาว่า อืม
เขาหลุดไปแล้วมันกระจายเหนียวได้
เออแต่มันมันจริงมันก็มันต้องมันอยู่ในปูอยู่แล้วเขาว่า
อืม อืม ไม่อยู่ในปูอยู่แล้ว เห็นเหรอคือ มันคือในงัวน่ะ มันจะเป็นตัวหนอนๆคือขาวๆนะ
เออเออ
อืม
อันนี้กูก็เอาเหนียวคิดว่าหนอนมาแล้วมันบ่แม่น
ตีนี่ ตีนี่นี่อยู่
อืม แต่ว่ามัน
ที่ไม่พยาธิเนาะ
อืมมันบ่แม่น มันเลี้ยงอันนั้นมันอยู่แล้วเขา
สู้เหรอสวนนี้
อืม
สู้เหรอมามึงกินละอันนี้
กินละ
สุกละ
พูดแล้วบ่กินละ
แหวะ
ดูค่ะ ชิมเจียมมึงเดียว เจ็บหลังเลยสู
เป็นยัง
กายยามขึ้นเมื่อ
อืมปานกูกูยังเจ็บ
โอ้ยเจ็บอย่างไร
อืม ตาสุ เจ็บอะไรเนี่ยกูเจ็บหลาย
ก็เป็นออก อ่ะสิไปแต่ก็สะอาดแล้วล่ะ
อืมมันบ้า
อุ้ยเนี่ยอันนี้ เกเดียวให้เมียเกเดียวให้เมียเมื่อนาวฮะ
ผัวอีเมอ้วนเนาะ ทาน
อืม
ผัวอีเมสำอางเด็ด
อืม
มาแล้วผมเดียวไปแล้ว
เป๊ะเลย พอเหรอไหมพอเดี๋ยว พอเหรอหมดเลย
โอ้ยยัง อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้เต้าหู้ ยามหนาวทุกคนเลยนั่ง นั่งล้อมกันกินซินด้าแบบอบอุ่น คืออากาศหนาวแล้วคืออยากกินสิ่งอุ่นๆหน่อยนึงค่ะนะ นัวเนาะ
ใช่หรอ
อืมอืม
ได้มาได้ไหมล่ะ
เป็นไงบ้าง
เอามาก่อนนะ อืม
อยากกินน้ำแกงจืด กูนะห้ามโบเป๊ะคนอ้วนเนี่ย หนาวเลย
โอ้สิเป็นอย่างก็ จะเป๊ะปังไปใส่
มีคนอ้วนเลย
คนอ้วนเนี่ย ชัวตั้งบนนี้
เงิน
ไปได้ค่ะ
บอกบอกไว้เลย
หากินยากนิดนึงเวลาจบ ถ้ามันสุกละ
สิวสู
หนักสุกแท้ ต้มเอา เอาพักลงเนาะ
ไอ้ ไอ้
ให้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  ให้
เบียร์ปะเนี่ยนะกินซิกันนะจิ้มนะ
มันเป็นสิกะ อีกก่อน พักลงเนาะ
ท้องขึ้นมาแล้วนะ
คือคือหลายนะสูพักเอาซื้อนิดหน่อยนึงก็ได้
แล้วมึงไปตัดดอกทำไมเนี่ย ได้ลงเลยเหรอ
เออค้างตัดไป
ไม่ได้หรอ
เจอกระตัดไปอยู่บ่ตัด
ก็ใส่เครื่องนะ น้ำปลาหวานจังเลย
คลิปกูไปเล่นฟาร์มเสือ
อืม
ไปเล่นมาสวนสัตว์
อืม
ลงไว้เลย
เป็นเหรอ
สูเจียวนั่นไม่ใส่สู
ติดลิขสิทธิ์ว่าสัตว์
เจียวนั่นไปทางไหนล่ะ อืม
ข้ามตัวเอง แบบเขาจะเปิดเพลงก็เปิดเพลงให้เสือฟังเหรอ
มันจะเปิดให้เขาตั้งฟังอะไร เอ้าเออยัง
เปิดลงไปเลย
ไม่ได้เสียงเพลงกันเนี่ย
อืม
ติดลิขสิทธิ์จ้า
เอาลงเลยเดี๋ยวขึ้นเถอะ
อืม
คลิปอะไรกัน
เอาลงแล้วแบบ เขาให้เบิ่ง
คลิป
เอาลงในซาวที่อ่ะแล้วเขียนว่าติดลิขสิทธิ์ว่าจัก
วิน้ำเบอร์อะไรไปเอาไหมเอาน้ำใส่ไหม
เขาทีแล้ว
อะไร
ไปเขาทีมแล้ว
เอามาสองขวดได้ไหม
อ่ะอยู่ใกล้ๆกูไขประตูให้แล้ว
ที่ไหน
เดี๋ยว
โอ้เอาอย่างนี้เหรอ
อืมใกล้ๆที่รู้สึกเดี๋ยวนะ กูบ่มักกู
กะปิ
เกี่ยวอะไร
อย่าเติมมึงซื้อแล้ว
กูบอกอันนั้นตู้นึงก็เพราะว่าข้างเงินเฉลย
แบบมันบ่มีกระเทียมบ่มีอย่างนั้นนะ
อืมอืม
เนาะกินกะปิ กะปิหวานกะปิเวียดนาม
นะคือ
โอ้
ไม่ยังหมอ
น้ำบ่มี
ในเฮือนจ้า
เขาบ่มีจักแยะเลย
นี่ว่าได้ในเฮือนกับบ่มี
เออ
เป๊ะได้
ว่าเวลาคุยเนี่ยมันค่อยๆลงนะ
เออกูว่าอยู่แต่กูเอามากันยังค่อยๆลง เป๊ะได้ นานเฮือนบ่มีกิน บ่ได้ไปซื้อ บ่ได้บอกเขาไป เอาจุดจุดหลังเลย
เอาลงเอาใส่เลย
อืม
ดูน้ำเมื่อเลยให้ได้แบบ
อืม
นุ่มเนาะ บกกรอบ
อืมน้ำไม่เหรอ
เป็นเพียงมันบกกรอบ กูข้างมันตอนหนาเนาะ หนาแล้วก็นุ่ม
คือมีคนมาตลอดทำไม
ใช่ไหม
ก็เด็กเออมันมันเป็นต้นไม้มันปลูกมาเหรอ
อืม นั่นสิอ่ะ
ไป
ปวดเลยวะ
มึงต้องมาสุกมันแล้วมึงก็เอารถให้มันเมื่อเอง
เดี๋ยว
แล้วมืออื่นมันก็ไปเอา เอาเอง
เอาเลยเถอะไปเอา
ย่างไป
อืม
เตะเพื่อนไปแล้วฮะ พวกเขาสุก
เอาไข่ลง
ขายแล้วจ้า
กูต้องตีเป็นอย่างสู่ไข่นั่นแหละกูบริสุทธิ์น้ำ
โม่เลย เฮ็ดดีๆได้หมอ
ถ้าไข่มาแตก
โอ้ยเฮ็ดดีๆได้
เจาะเจาะอันนั้นหนัก
อืม
โอ้ยคือกูเห็นอ่ะ
บ่ได้สูเจียวนี่เมียละ
กูบอกเอาตัวนั้นมาก็ดี
กูว่ามันหลายอยู่เด้อสะ
โอ้คะแนนมีเงินนี่นะฮะใกล้ๆนะ
เอานี่
เมื่อไปนี่แหละปัญหา
อ่า
เอานี่เอานี่ แสนหนึ่งก็ได้ อุ้ยอุ้ยกูเสียงไป
สูตร นี่
ไปซื้อหมาเอาไอ้นก
ปะ ไม่เอา
จ้ะเพื่อเอาลงซื้อมา เพิ่นมักซื้อดอก บ่กล้าซื้อกูหัก
ซื้อใส่
หมา
แก้พันไหม
แบบเสียดายมันเขาซื้อมาแพงแล้วแบบ
พันสองพันไปแล้ว
เขาเลี้ยงมันบ่ได้ดีขนาด
อืม
กูบ่คาเรียก เฮ็ดได้จะบ่ให้มันออกเฮือนเฮ็ดได้สิว่าบ่ให้รถน้ำเฮือนเหยียบมันหั้นนะเฮาอะนะ เขาสิเลี้ยงมาแบบ ถ้าซื้อมาอย่างกูเลี้ยงมาคือพระเจ้านี่
ตัวเขาต้องบ่เห็นอย่างแบบนั้น เห็นอยู่แต่ว่าเขาต้องมีแบบดูแลมัน
เขาต้องพร้อม ต้องมีคนเลี้ยงมัน แบบอีต้าน่ะเอาไว้มันเอาให้มันอยู่ในห้องอะ เราซื้อหัวอาหารให้มันซะ
มันเลี้ยงเสียจ้ะ
มันมาหลายคนแล้ว
ใช่
ซื้ออืม
มึงไม่ได้ไปเลี้ยงสิ
มันอยากได้ตัว
อืม
จะแพงได้
ไปพอไหม
ถ้าเป็นจะแพงเลย โอ้มันเข้ามาอันนั้น
จะได้เงินซื้อกูค่ะกูกล้าซื้อเขามีเงินเหลือก็จะซื้อปะ มีเงินเหลือก็มีเวลาแบบเขาเลี้ยงสามารถเลี้ยงมาได้พาไปหาหมอพาไปเพราะหมาเนี่ยมักเป็นมักเจ็บมักเป็น เขาต้องมีเงินพาไปหาหมอค่ายาเขาก็มาแพง ค่าอาหารมาอีกไม่ได้กินปกติเขานะ เผ็ดก็บ่ได้เค็มก็บ่ได้แหละ
กินไปไหน
หัวอาหารมาให้หรอ เออกินเค็มกินเค็ม
อืมมีมากินแบบนั้นหรอ
อืม
ใส่นายต้องพูดนะ
มันฮ้อนไหมเนอะ
อะไร บอกอย่าใส่กูจะสูดน้ำเลย หลายมื้อติดเดียวเลยนี่กิน ใส่ไปทานกินเลยนะ ใส่ไป
เอาพักลงเลยให้มันเปื่อย
กูมากินกะหล่ำว่ะ กะหล่ำแบบเปื่อยๆ
หวาน
ไม่
หวานอะไร
กูกินแบบแบบ
อืมผ่านสีมา
คือเอากะหล่ำดูเอา
หาของ
กู
มาต้ม
เงิน
แบบบรอกโคลีกะหล่ำดอก
หวาน กูไปซื้อสะ
แบบนี้แหละถ้ากินแบบนี้กูบอกกินนะกะหล่ำถ้ามีกะหล่ำกูบอกกินนะ
เออจะกินแหละหมอจะกินแหละ
บรอกโคลี
<laughs> มันโบ้น่ะ อ่ะ เอ้ยว่าแล้วโบ้
กะหล่ำเออกะหล่ำซะ
อากาศส้ม
กาด
มันจะได้เลย
โบแม่ผักกาดมันเขียวๆค่ะ
ห่างอย่างหัวเล็บแล้วเห็ด
เห็นแบบเห็น
อีแม่ไปเห็ดใหม่เด้อบุฟเฟ่ได้
มาบุกเป๊ะมาเล็บมึงให้มาเป็นกูไปยุบซอยกู
กระบอกเป๊ะให้เป็นมือแรก ถ้าสีแบบพนักงานดีกว่า
เห็ดใหม่ เห็ดใหม่จ้า
กูเลือกสีแบบนี้ได้แต่กู งงกูได้มาที่สีแบบนี้
เหมือนเมื่อกลางคืนของมึงไม่ได้เด็ดเลย พูดอยู่
แล้วก็แล่
ฮะมึงเอามาด้วยมือมึง
เพจได้ปีใหม่ได้
อีแล่เลยคือเล็บปลอมเนี่ย
พูดเลยว่าเล็บปลอมนะเบิ่งกันนะตัวนี้นะคือนกว่าเล็บคือไก่คือตีนไก่บัว
แบบ
ตีนตีนไก่ของ
สีคือแบบเล็บติดเอา
อะไรนะมึงวะ
<laughs>
<laughs> กูเด้กูกูเด้ซะ
เขาก็ติดได้กูจะละเขาติดเอาได้
กูเด้ซะ
ก็เขาติดเอา
กูเด้ไปกูเด้
เป๊ะวะเป๊ะวะ
เอ้ยเอ้ย
จังไหนเขาก็ฮู้ว่าเล็บเขาเล็บเฮ็ดเล็บปลอม
เออ
แต่เล็บปลอมเขาปลอมเขาปลอม
เขาก็ยอมเขาเฮ็ดปลอมเขามีเงินเฮ็ดเฮ็ดปลอมไปเขาเฮ็ดมีเงินเฮ็ดปลอม
อืม
เล็บแท้เขาบ่งาม
คือดังเขาเอานะดังปลอมดังปลอม
อืม
ดังปลอมมันแท่งเท่าไหร่ดังปลอม
บ่ซื้อนะ
อีฟให้ ที่เราซื้อ
อืมกูกินสองตอนอันนี้นะเอือนละ
ปานับยะ
เอาแม่เลยเอาเอาเลย
บ่
นัวได้สู
กูให้หยกมึงแค่ไหนเลย เดี๋ยวน้ำมา
อืมนาที
ผมมีน้
น้ำเบิดละ
อันนั้นแล้วแข็งเลย
มือแล้วแหละ
เออ
บัลลัผัดมา
ำหืม
อีหลีมึงบอกเศร้ากูรู้อันนี้แบบอันนี้แบบเป๊ะเป๊ะพอเนี่ยแต่นี่นะ ไม่เห็นใส่ได้นี่นะบ้านนี้
เห็นไหมอ่ะ
อืม
ของมึงงามของมัน
ไม่เห็นกูกับเถียง
งาม
งามได้ของมึง
มาก
กูต้องกูถือกระสีมันกู
ยองของตายเข้า
<laughs>
กูเพชรสีเขียวคือเก่าซะบ่
เออมาไม่ให้สีเขียวงามไหม
ต้องมักได้สีเขียวนะ
กูยังอยากกูยังอยากเห็น
ว่าลงเล็บอ้าวหันมาแทกสิ
หาห้างมักสีแดงนะสวยกูนะ
อีขวงอะไรบอกกูเลยสีแดง
เอามาคุยกับกู
ตะกี้กูจะเอาสีนี้มามาแล้วมันบอกกูเอาใส่ตัวนี้ไปใส่เออตัวนี้หลังงามมึงว่ากูเห็นมึงว่าอยู่ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้แหละมึงว่า
ตัวไหนใส่ยัง
ตอนที่มีใส่ให้กู
เอาแทกอยู่เล็บ
เป็นแหกสักก็กูมีเรียกเหรอ
อุ้ยเล็บ อ้าว
อืมเอาใส่
แม่บอกเปตากูนะห่างเลยให้ที่มือกูดำเนาะ
อืม
มือกูนะห้างแต่ย่านเนี่ยมันเนี่ยมันอย่างน้อยๆแล้วเลี่ยๆนะ
โซโซ
คือ
แล้วไปเฮ็ดเล็บยาวแล้วคืนอย่างนี้
คือตีนไก่กูว่าอยู่
แต่ย่านนะ
อืมกูพามือสั้นเลยให้มันละคือ
แม่ลูกเคยทำมักเฮ็ดแบบชื่อนะลูกค่ะ
เออนะทรงคือทรงทรงแหลมสองเท่านะกู
กูเฮ็ดทรงแหลมบ่คือกูหาเฮ็ดอะกูเฮ็ด
เออกูคือเดี๋ยวกูทรงซื่องามกว่านะกูว่า
สีแดง กูบ่คือทรงแหลมกู
กูเด้
ทรงมนต์กว่าคือ
กูเด้
จักกูธรรมดามึงแบบลืมเห็นมึงเล็บยาวละ
มึงมีอย่างว้าวแล้วนะกูนะ
บ่ใส่เบิ่งดูเล็บนิ้วโป้งามกูว่าทรงแหลมงามกว่าทรงอันซื่อเหรอนิ้วโป้งมันคือมันใหญ่มันเวอร์โพด
กูฮะแต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นมาเรียวๆน้อยไปนะ
เออ อืม
งามเยอะไปเลยกัน
อืม
ใครกว่า
แต่ว่าทรงซื่อเหรอมันเฮ็ด
มันละเมอจิกออก
เขาบ่ได้เฮ็ดแบบ
ข้ามประเทศแบบจะไปไหน
เขา บอกเขาลืมเฮ็ดแต่อยากเฮ็ดได้สู่
กูลึงอะไรเดี๋ยวสะกูลึงแล้ว
แต่บ่ได้
บ่กล้าไปใส่ละคือว่าหั่นล่ะ
กูยังอดใจบ่ไหวนี่สิไป
คือกูกับมึงอะนะ
ไปสวนมื้ออื่นจ้าแล้วแต่
บ่ได้บ่ได้ไปอัน
ไอ้
ไปสวนก็เก็บมา
บ่เฮ็ดเล็บนะบ่ไป ท่าแขก
อ่านี่บอยเขาได้ใครไปเล่น
ฮะไปบ่ท่าแขกซะไปรีดเข้าบ่เฮ็ดเล็บบ่กล้าจับจอกเบียร์ซะคันไปไว้นี่กูก็บ่กล้าจับอีกนี่เวลากูมันบ่เข้าบ่เป๊ะ
อายครับไปครับ เป็นอ่านเนอะกูผัด
เป๊ะขนาดนั้น
เรียบอย่างมันหน้ากูผัด
ถามเอาถามใส่ได้แล้ว
จ้ากูผัดน้ำแข็งได้ไหม
บูห้างใส่มือเราบายเมื่อเดเบียร์คันได้กิน
เออเบิร์ดมันก็ไปซื้อ
บ่มันได้ไปซื้อมันก่อน
กูโหหานหานกู
อืมไปหาผู้บ่าวดู
บอก
กูบ่เห็นว่ะ
ที่สามนะครับมึง
กูเห็นเขาได้เออจะจะเขาไปใส่
เออ
เอาแล้วแสงให้หน่อยหมอ
จะเขากินข้าวอยู่ใน
โอ้ยเอา
ไหมคือกูนะไปซื้อเบียร์เวนนี้เอ้ยบอกแค่นะ
เอาแล้วมากันอะไรมากัน
มาซื้อหาบ่แฮมพี่
บอกกับสุกุไปจ้ะอีธานเอิญแฮมซื้อเบียร์แน่จะซื้ออยู่ไหมจะซื้ออยู่
หรือนอนเหรอ
แนมแนมนี่แหละแนมสุกุไปเนี่ยแหละแนมค่ะซื้ออยู่นะ
คือกระหาตื่นเลยแหละ
เอากูไปแล้วมันนอนเอาใหม่สถานเฮือนมึงเหรอ
อืม
เออสถานเฮือนกูมันเป็นแบบแบบ
มันมาแตก
ขี้ไม่สูขาดขาดต่อเนื่องแบบ
ที่เลิกคุณยามาซูนี่
มันอะไรเนาะเอาไปซี่มาอีกให้สิมันดูเป็นอะไร
พอแล้ว
จับเพลงเขาไม่เขาก็กินดอกสมบูรณ์คือว่าเงียบแท้เขาว่า
มือตับ เนี่ยอะไรก็ย่านได้กู
มันยากเลยกู
อืม